เคยสงสัยกันไหมครับว่าภาพดวงอาทิตย์สีเหลืองที่เราวาดกันมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยความจริงเบื้องหลังมันเป็นยังไงกันแน่ เรื่องที่ดูเหมือนจะธรรมดามากๆนี่แหละครับ ที่ซ่อนความลับทางวิทยาศาสตร์ที่น่าทึ่งเอาไว้ วันนี้เราจะมาไขปริศนานี้ไปพร้อม ๆ กันครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่คำถามที่เหมือนจะง่ายที่สุดเลยนะครับ ดวงอาทิตย์เนี่ยจริง ๆ แล้วมันสีอะไรกันแน่ ผมเชื่อว่าหลายคนพอได้ยินคำถามนี้ปุ๊บคำตอบมันเด้งขึ้นมาในหัวทันทีเลย ก็ต้องสีเหลืองสิ ใช่ไหมล่ะครับ ใช่เลยครับ ภาพนี้เลย ภาพที่เราคุ้นตากันสุดๆ ดวงอาทิตย์สีเหลืองอารามตอนกลางวัน หรือไม่ก็สีส้มแดงสวยๆ ตอนใกล้จะตกดินแบบนี้ แต่นั่นคือภาพที่เราเห็นจากบนโลกนะครับ จะบอกว่านั่นน่ะไม่ใช่สีที่แท้จริงของมัน และนี่แหละครับคือจุดพีคของเรื่องนี้เลย ผู้เชี่ยวชาญด้านฟิสิกส์เขายืนยันเสียงแข็งเลยนะครับว่า สีที่แท้จริงของดวงอาทิตย์คือ สีขาวครับ ฟังแล้วแบบ เอ๊ะ จริงเหรอ มันขัดกับสิ่งที่เราเห็นมาทั้งชีวิตเลยใช่ไหมล่ะครับ ทีนี้คำถามมันก็เลยผุดขึ้นมาทันทีเลยว่า อ้าว ถ้างั้นแล้วอะไรล่ะที่มันมาเปลี่ยนสีดวงอาทิตย์ แล้วทำไมท้องฟ้าต้องเป็นสีฟ้าด้วย จะบอกว่าสองเรื่องนี้จริง ๆ แล้วมันคือเรื่องเดียวกันเลยครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาคลี่คลายปมนี้ไปพร้อมๆกัน เอาล่ะครับ นี่คือแผนการของเราในวันนี้ เราจะไปกันทีละสเต็ปเลย เริ่มจากคำถามเรื่องสี การกระเจิงของแสง ท้องฟ้าสีฟ้า ไปจนถึงฉากสุดท้ายที่พระอาทิตย์ตก และบทสรุปเรื่องสีที่แท้จริงของดวงอาทิตย์ครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเรื่องของสีกันก่อน คือต้องเข้าใจก่อนว่าแสงอาทิตย์ที่เราเห็นเนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่ได้มีสีเดียวนะครับ แต่มันคือการรวมตัวของแสงทุกสีในรุ้งกินน้ำเลย ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง พอทุกสีนี้มารวมกันปุ๊บ สมองเราจะประมวลผลว่ามันคือแสงสีขาวครับ แล้วหลักฐานเรื่องนี้เนี่ยอยู่รอบตัวเราเต็มไปหมดเลยครับ อย่างแรกเลย รุ้งกินน้ำไงครับ ชัดเจนมาก หยดน้ำในอากาศมันทำหน้าที่เหมือนปริซึมแยกแสงขาวออกมาให้เราเห็นเป็นเจ็ดสี หรือการที่เรามองเห็นของทุกอย่างมีสีสันได้ ก็เพราะแสงอาทิตย์มันมีทุกสีให้วัตถุสะท้อนเข้าตาเราไงครับ และที่เด็ดที่สุดเลยนะ คือภาพถ่ายจากอวกาศครับ นักบินอวกาศเขายืนยันเลยว่าถ้ามองจากข้างนอกนั้นน่ะ ดวงอาทิตย์คือดาวสีขาวสว่างจ้าเลยครับ โอเค พอเรารู้แล้วว่าต้นทางเป็นแสงสีขาว งั้นคำถามต่อไปคือ แล้วอะไรล่ะที่มาเปลี่ยนสีมันระหว่างทาง คำตอบก็คือ ผู้ร้ายตัวจริงอยู่ใกล้เรากว่าที่คิดครับ มันคือชั้นบรรยากาศของโลกเรานี่เอง ผ่านกระบวนการที่เรียกว่า การกระเจิงของแสงหรือ light scattering การกระเจิงของแสง ฟังดูอาจจะยากนะครับ แต่จริงๆแล้วคอนเซปต์มันง่ายมาก ลองนึกภาพตามนะครับ แสงอาทิตย์เนี่ยเดินทางมาเป็นเส้นตรงๆ พอเข้ามาในชั้นบรรยากาศโลกปุ๊บ มันก็จะไปชนเข้ากับโมเลกุลอากาศเล็กๆ จิ๋วๆ หรือพวกฝุ่นละอองต่างๆ แล้วแสงพวกนั้นก็จะถูกปัดให้กระเด็นกระดอนสเปะสปะไปคนละทิศคนละทาง นึกภาพเหมือนลูกพินบอลเลยครับ นั่นแหละครับ การกระเจิง ที่เจ๋งก็คือการกระเจิงเนี่ยมันมีหลายแบบครับ ขึ้นอยู่กับว่าแสงไปชนกับอะไร อย่างในตารางนี้จะเห็นเลย ถ้าไปชนกับโมเลกุลอากาศเล็ก ๆ ก็จะเกิดการกระเจิงแบบเรลี่ ที่ทำให้ท้องฟ้าเป็นสีฟ้า พระอาทิตย์ตกเป็นสีแดง แต่ถ้าไปชนกับพวกละอองมลพิษที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ก็จะเกิดการกระเจิงแบบมี ที่ทำให้เกิดหมอกควันสีน้ำตาลตาล หรือถ้าไปชนกับละอองน้ำในเมฆที่ใหญ่ขึ้นไปอีก ก็จะทำให้เราเห็นเมฆเป็นสีขาว เห็นไหมครับว่าปรากฏการณ์ที่เราเห็นทุกวันเนี่ยมันเกิดจากหลักการเดียวกันนี่เอง เอาละครับ ทีนี้เราจะมาเจาะลึกที่พระเอกของเรื่องเราในวันนี้ นั่นก็คือ การกระเจิงแบบเรลี่ เพราะเจ้านี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญที่ไขปริศนาทั้งหมด หลักการสำคัญของการกระเจิงแบบเรลี่มันมีอยู่ว่า พวกโมเลกุลอากาศเล็กๆ ในบรรยากาศเนี่ย มันจะถนัดในการปัดหรือกระเจิงแสงที่มีคลื่นสั้นๆ อย่างพวกแสงสีน้ำเงินกับสีม่วงเนี่ย ได้ดีกว่าแสงที่มีคลื่นยาวๆ อย่างสีส้มกับสีแดงหลายเท่าตัวเลยครับ พูดง่ายๆคือ แสงสีฟ้าเนี่ยจะถูกสกัดดาวรุ่ง ถูกปัดให้กระจัดกระจายไปก่อนเพื่อนเลย และนี่แหละครับคือคำตอบว่าทำไมท้องฟ้าถึงเป็นสีฟ้า มันไม่ใช่เพราะอากาศเป็นสีฟ้านะครับ แต่เป็นเพราะแสงสีน้ำเงินจากดวงอาทิตย์เนี่ยพอเข้ามาในบรรยากาศปุ๊บ ก็โดนโมเลกุลอากาศนับล้านล้านๆสาดกระเจิงไปทั่วทุกทิศทุกทางเลย ดังนั้นไม่ว่าเราจะแหงนหน้ามองไปทางไหน เราก็จะเห็นแต่แสงสีน้ำเงินที่มันฟุ้งกระจายไปทั่วท้องฟ้านี่แหละครับ พอรู้แบบนี้แล้ว การมองท้องฟ้าครั้งต่อไปนี่มันจะดูมหัศจรรย์ขึ้นเยอะเลยนะครับเนี่ย แล้วปรากฏการณ์นี้ไม่ได้เกิดแค่บนท้องฟ้านะครับ ดูอย่างภาพนี้ที่เราเห็นภูเขาไกลๆเป็นสีฟ้าๆหม่นๆ ก็คือหลักการเดียวกันเป๊ะๆเลยครับ มันคือแสงสีน้ำเงินที่กระเจิงอยู่ในอากาศ ระหว่างเรากับภูเขาลูกนั้น มันเลยเหมือนมีฟิลเตอร์สีฟ้าๆบางๆ มาเคลือบภาพภูเขาเอาไว้ ทีนี้พอเราเข้าใจเรื่องท้องฟ้าสีฟ้าแล้ว เรามาดูกันต่อดีกว่าว่า ไอ้หลักการเดียวกันนี่แหละ มันจะอธิบายปรากฏการณ์ที่สวยงามจับใจ อย่างพระอาทิตย์ตกได้ยังไง คืออย่างนี้นะครับ ตอนกลางวันเนี่ยดวงอาทิตย์จะอยู่ตรงหัวเราใช่ไหมครับ แสงก็จะเดินทางผ่านชั้นบรรยากาศมาตรงๆ สั้นๆ แต่พอเป็นช่วงเช้าหรือช่วงเย็น ดวงอาทิตย์จะไปอยู่ตรงขอบฟ้า นั่นแปลว่าแสงต้องเดินทางผ่านชั้นบรรยากาศเป็นระยะทางที่ไกลกว่าเดิมมากๆ และในการเดินทางไกลๆนี่แหละครับ พวกแสงสีน้ำเงินกับสีม่วงที่มันกระเจิงเก่งๆเนี่ย ก็จะโดนปัดทิ้ง กระเจิงหายไปจากเส้นทางจนเกือบหมดเลย สุดท้ายก็จะเหลือแค่พวกแสงคลื่นยาวๆ อย่างสีส้มกับสีแดงที่อึดกว่า เดินทางเป็นเส้นตรงได้ดีกว่า ทะลุมาถึงตาเราได้ครับ ภาพนี้ก็สวยแล้วก็อธิบายได้ดีมากเลยครับ ที่เราเห็นท้องฟ้าตอนเย็นเป็นสีส้ม สีแดงฉานเนี่ยก็เพราะแบบนี้แหละครับ และยิ่งวันไหนมีฝุ่นเยอะๆ มีมลพิษในอากาศเยอะๆนะครับไอ้เจ้าอนุภาคพวกนี้ก็จะยิ่งมาช่วยกันรุมกระเจิงแสงสีน้ำเงินออกไปอีก ท้องฟ้าก็จะยิ่งแดงแปรดเข้าไปใหญ่ สุดท้ายแล้วความสวยงามของพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยมันก็คือผลลัพธ์ของการเดินทางอันแสนยาวไกลของแสงนั่นเอง เอาละครับ มาถึงบทสรุปกันแล้ว เราจะเอาจิ๊กซอว์ทั้งหมดที่คุยกันมาเนี่ยมาประกอบร่างเพื่อตอบคำถามแรกสุดของเรากัน ภาพนี้คือชัดเจนที่สุดแล้วครับ ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะเลย ด้านซ้ายคือดวงอาทิตย์ที่เราเห็นผ่านฟิลเตอร์ที่เรียกว่าชั้นบรรยากาศโลก ส่วนด้านขวาคือสีที่แท้จริงของดวงอาทิตย์เมื่อมองจากอวกาศ เห็นไหมครับว่ามันคือดาวฤกษ์สีขาวสว่างจ้า ไม่มีสีเหลืองปนอยู่เลยแม้แต่นิดเดียว แล้วถ้าใครยังไม่เชื่อสายตามาดูข้อมูลทางวิทยาศาสตร์กันบ้าง กราฟนี้มันโชว์ให้เห็นเลยครับว่า ดวงอาทิตย์เนี่ยปล่อยพลังงานแสงออกมาครบทุกย่านสีเลย ไม่ได้เน้นปล่อยแค่สีเหลือง คือปล่อยออกมาเท่าๆกันหมด แล้วอย่างที่บอกไปตอนแรก เมื่อแสงทุกสีมารวมกัน ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สีขาวครับ เพราะฉะนั้นคำตอบสุดท้ายของเรื่องนี้ก็คือ ที่เราเห็นดวงอาทิตย์เป็นสีเหลือง มันก็เป็นเพราะว่ามันคือแสงสีขาวที่ถูกชั้นบรรยากาศโลกของเรากรองหรือหัก เอาแสงสีน้ำเงินกับสีม่วงออกไปเล็กน้อยนั่นเองครับ แสงที่เหลืออยู่ที่เดินทางมาถึงตาเรา มันก็เลยจะอมเหลืองนิดๆครับ เรื่องนี้มันก็ชวนให้คิดต่อเหมือนกันนะครับว่า สิ่งที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่าทุกวันเนี่ยอาจจะไม่ใช่ความจริงทั้งหมดเสมอไป มันอาจจะเป็นแค่ความจริงที่ถูกกรองมาแล้ว แล้วมันจะมีอะไรอีกบ้างล่ะครับ ที่ธรรมชาติกำลังเล่นกลกับสายตาของเราอยู่ บางทีคำตอบอาจจะซ่อนอยู่รอบๆตัวเรานี่เองก็ได้ครับ